ก่อนหน้านี้เนี่ยธกสนะเขามีโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะทราบอยู่แล้วล่ะนะท่านผู้ชมครับแต่ล่าสุดนะครับเขามีการขยายระยะเวลาของการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ครับ ดูรายละเอียดนะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ขยายระยะเวลาถึง สามสิบ กันยายน หกห้า นี่ แล้วก็เพิ่มวงเงินเข้าไปอีกหมื่นล้านบาท วงเงินเดิมเนี่ยเขาบอกว่าอนุมัติสินเชื่อไปแล้วประมาณ เก้าพัน กว่าล้านโอ้โหนะมีเกษตรกรก็มาขอเชื่อกันเยอะ หมดแต่ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเติมไปอีกหมื่นล้าน แล้วก็ขยายเวลานะการขอสินเชื่อไปจนถึง สามสิบ กันยายนเลยนะครับเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะท่านผู้ชมครับรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือขอได้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทก็ไปเป็นค่าปุ๋ยค่ายาแล้วก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมครับไม่ต้องใช้หลักประกันเลย ดอกเบี้ยเนี่ยถูกมากนะ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า เองถูกมากที่สำคัญนะครับได้เงินไปแล้ว หมื่น บาทนะครับไม่ต้องใช้หลักประกันครึ่งปีแรก หก เดือนแรกปลอดชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยคือไม่ต้องจ่ายอะไรเลยครึ่งปีเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับระยะเวลาผ่อน สาม ปีนี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจริงๆเลยนะท่านผู้ชมครับดอกเบี้ยก็ถูกไม่ต้องมีหลักประกันนะครับมีระยะเวลาผ่อนก็ยาวนานเหมือนกันคุณสมบัติก็คือต้องเป็นเกษตรกรสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปและต้องได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งใครก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทั้งหมดแหละทั่วโลกอะว่างั้นเถอะนะฮะเพราะมีเงื่อนไขเนี้ยเขาพูดง่ายถ้าเป็นเกษตรกรอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปสัญชาติไทยก็กู้ได้ทุกคนน่ะนะถ้าอยากจะได้นะเพราะทุกคนในโลกใบนี้ก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันหมดได้รับเหมือนกันหมดนะฮะนี่คุณสมบัติถ้าตรงตามนี้และต้องการที่จะกู้เงินส่วนหนึ่งนะเพื่อไปจับจ่ายเพื่อไปซื้อยาอะไรเกี่ยวกับเกษตรกรเนี่ยนะก็แจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อได้ที่ ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family เดี๋ยวนี้เขาลดนะการพบปะนะการมาเจอหน้ากันติดต่อกันผ่าน ไลน์ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยแล้วก็เป็น ไลน์ Official ของธกสนะฮะ บี เอ เอ ซี Family หรือเอาแบบเดิมๆเลยนะฮะไปที่ธกสทุกสาขา